ครับสวัสดีครับพ้อกันอีกนะครับกับ Hippo Audio Outlet สาขาเมืองไทย Outlet จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับสำหรับคลิปนี้ทางร้านเฮาจะมาแนะนำวิธีการต่อสายสัญญาณนะครับครับอุปกรณ์ในการต่อนะครับก็จะมีหัวแรงน้ำยาประสานตะกั่วตะกั่วคัตเตอร์นะครับขาดบ่ได้คือตัวนี้จะใช้ปอกสายนะครับเมื่อนี้นะครับเราจะแนะนำเป็นการต่อสายแบบหัวแคนนอนหรือ XLR นะครับมาเบิ่งสายครับผมจะใช้สายเป็นสาย balance นะครับจะมีกาวบวกลบนะครับอ่าตัวนี้เป็นสายชิ้นนำสัญญาณนะครับส่วนหัวนะครับจะมีหัวตัวเมียและหัวตัวผู้ครับอ่า มาเบิ่งในภายในหัวนะครับส่วนประกอบในหัวก็จะมีปอกปิดท้ายครับปอกรัดสายเพื่อไม่ให้สายหลุดจากตัวขั้วนะครับตัวนี้จะเป็นขั้วบัดกีสายเข้ากับขั้วหัวนะครับ ตัวนี้เป็นปอกนอกครับ ส่วนตัวเมียคือกันครับ ตัวเมียก็จะปอกปิดท้ายปอกรัดสายขั้วที่เชื่อมต่อกับสายสัญญาณนะครับแล้วก็ปอกครับเฮาเบิ่งวิธีการทำนะครับสำหรับสายสัญญาณผมก็ปอกไว้แล้วนะครับสองข้าง หัวท้ายเท่าๆกันครับถ้าจะดีกับไรจะกลัวไปแล้วครับเพื่อการลุยของทองแดงครับผมอันแรกใส่ปอก ปิดสายก่อนนะครับปอกปิดท้ายครับ เข้าไป ครับตามด้วยขั้วที่บักกี้เข้ากับสายสัญญาณนะครับส่วน การจับหัวแรงนะครับเพื่อ มือเขาจะนิ่งขึ้นอันนี้ผมจะใช้วิธีการล็อกหัวแรงเข้ากับ ที่พักหัวแรงนะครับครับมาเบิ่งกันนะครับ ลูกค้าสามารถกำหนดได้นะครับว่า สาย แต่ละสายจะบ่ตายตัวนะครับสีขาวสีเขียวจะกำหนดเป็นบวกเป็นลบได้หมดครับโดยความเข้าใจของ ตัวท่านเองนะครับแต่เกาจะใส่เป็นขาหนึ่งนะครับ มันจะมีบอกอยู่นะครับอยู่ที่หัวนะครับจะมีขาหนึ่ง ขาสองขาสาม หนึ่งเป็นเกาสองเป็นบวกสามเป็นลบนะครับ ครับผมจะกำหนดสีเขียวเป็นบวกนะครับก็คือใส่ขาสองนะครับ อ่ะได้แล้วครับ คือ หนึ่งจะเป็นกาวนะครับอ่า สองจะเป็นบวกโดย คลิปนี้ผมจะใส่สีเขียวกำหนดสีเขียวเป็นบวกนะครับแล้วก็สามจะเป็นลบนะครับ บ่ตายตัวครับลูกค้าสามารถกำหนดสีได้ครับที่ตามความเข้าใจเฮานะครับมาดูเบื้องการประกอบนะครับอ่าประกอบก็ใส่ปอกรัดสายเข้าไปเพื่อบ่ให้สายหลุดจากขั้วนะครับ ใส่ปอกรัดสายเข้าไปก่อนครับอ่า ปอกนี้มันจะบีบสายบ่ให้หลุดจากขั้วที่เฮาบัดกีไว้นะครับ ใส่เข้าไปครับ ครับหมุนเข้าไปครับ อันนี้คือแล้วแล้วจะเป็นฝั่งของตัวผู้นะครับอ่าส่วนฝั่งของตัวเมียคือกันนะครับ ฝั่งของตัวเมียคือกันจะมีปอก ปิดท้ายคือกันครับใส่เข้าไปครับ ครับ ส่วนขวที่ยึดบัตรกีกับสายนะครับ ก็จะมีหมายเลข คือกันครับอ่าจะเป็นหมายเลขตัวน้อยๆ หนึ่งเป็นกาวสองเป็นบวกสามเป็นลบนะครับหรือถ้าลูกค้าท่านใดที่บ่เห็น กับเบื้องข้างหน้าได้นะครับมันจะมีหนึ่งสอง สามอยู่ครับเพื่อให้ตะกั่ว แล่นดีหรือคล่องตัวในการหลอมละลายแนะนำให้แตะกับน้ำยาประสานตะกั่วทุกครั้งนะครับใส่สายสัญญาณแตะครับ อันนี้จะเป็นฝั่งตัวเมียนะครับ เสร็จเรียบร้อยครับสำหรับวิธีต่อสายสัญญาณแบบสาย XLR หรือ Canon ครับคลิปนี้นะครับอาจจะเป็นประโยชน์บ่มากก็น้อยสำหรับลูกค้าท่านใดที่เพิ่งเริ่มเล่นหรือว่าอยากเริ่มต่อเองที่บ่รู้วิธีการต่อนะครับสามารถเอาไปทำตามได้ครับครับสุดท้ายนี้นะครับถ้าถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานเรานะครับนี่ครับมองกดติดตามกดเลยครับเพื่อที่บ่ได้พลาดคลิปดีๆจากทีมงาน Hippo Audio เรียนเฮาครับสุดท้ายนี้คลิปนี้ผมขอลาไปก่อนครับก่อนไม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ